คำว่าโซลาร์เซลล์คืออยู่หลังคาบ้าน
เออ
เอาไปตั้งที่นู่นที่นี่
เออ
แต่ตอนนี้แนวคิดที่ผมผมพัฒนาขึ้นมาก็คือให้มันเคลื่อนที่ไปตรงไหนก็ได้ ทั่วประเทศไทยผมไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องจอดก็ได้ อ้าวผมจะขี่ให้ดูนะฮะ
เออ เอาขี่อันนี้คือรถขี่ไปนะ
นึกขี่ไปนาเลยจะไปนาก็เอาประกอบเองหมดเนี่ยแหละ
อันนี้ประกอบเองไหมเนี่ย คว่ำไหมคว่ำไหม
ไม่คว่ำ
ไม่คว่ำเอาขี่ขี่ขี่อ่า
<laughs> อ้าวระวังต้นไม้ ผมทำสายของผมไว้
โอ้เอาเอา
เอาตรงไหนดี ตรงนู้นเลยเนาะ อ่าลากสายมาเลย
นี่นะ
ฮะ
ครับไล่ไปไล่ไปไล่ไป
เราเราต้องอาศัย อาศัยผูกกระแดดไว้
เออผูกกับแดดเอารถจอดกับแดดไว้ปั๊บอ่าไป
อ่า
เสียบปั๊บ แอบนี่ อ่า
ระวังฝุ่นหน่อยแล้วกันนะฮะไอ้นี่มันจะเป็นระบบ protection อยู่
อ๋อ
มันจะนั่นตัวเองนะฮะ
เออก็แรงดีเนาะ
แรงแรง
อันนี้คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่
เครื่อง ใช้ได้เลยถ้าเรามีอ่าโซล่าเซลล์จุ่มได้เลยนะครับ
จุ่มเลยเหรอ
อ้าวครับผมเสียบแล้ว
อ่าเสียบแล้ว
นะครับ
จุ่มปั๊บ ไหนน้ำไม่ออก ออกมาแล้ว ว้า ป้า
กำลังแรงฮะ
โอ้กำลังกำลังไฟมันแรงเนาะ
ครับอันนี้อันนี้ถือว่าแรงใช้ได้ถ้าไฟขนาดนี้เราสามารถตัดต้นไม้โค่นได้หลายต้น
ป่ะ
ขอให้วิ่งกลางแดดนะฮะถ้ามีแดดเมื่อไหร่เรามีพลังงานใช้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้ามีแดดนะ
อืม โอ้ จริงๆเนี่ยก็คือรถไฟฟ้าทั่วไปเนี่ย ก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ก็คือจ้ำสายออกมาแล้วแต่มันรถรถเขาราคาเป็น
ได้เลย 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 อ่า
สี่ห้าแสนมันไม่ไหวนะจะเอามาทำ
ตอนนี้ ตอนนี้
อันนี้คือราคา
อ่าไม่เกินหมื่นบาท
อืม
คุณก็สามารถจะขี่รถนี้ได้แล้ว